Arena of Valor.
ไป ชั่วฟ้าดินสลาย
ได้ฟังปะ
ใช่ช่วยก็ดีนะ
Prepare to engage.
ปล่อยทิ้งแวนไปซะให้มันตายตายไป
เดี๋ยวก็ด่ากูอีก
โอ้มึงฝั่งโน้นอลิสอะกับไฮยาเตะอะ ถ้ามันตายก็แย่แล้วอลิสเลยนะเว้ย ทำมีความช้า
ตีน่ากลัวจะตาย ถ้าไม่ได้อยู่ฝั่งเรา
น่ากลัวหมด
เหนือความคาดหมายไปละมึง
รับแดงวะ ไม่ทำไม่ต้องการกลางก่อนแล้วเนี่ย
อืม
เอ้า เจ็บเจ็บ ผมรู้ว่ามึงเจ็บ
ท้องร้อง
รอมันไม่สูง
ไวไปทั้ง
I'm getting very, very angry.
อือหือ
ทำพี่ตีมังกรล่อ ว้าว นี่รอจับให้หน่อย
เออ วิ่งไม่มีมานะ
เสียอย่างเดียวแวนไม่มาช่วย กูจะตายแล้ว
มีอะไรวะน่ะ จะแหลนแจ่นไปนู่นนนแวนกูน่ะ ยุงไม่เข้าเรื่อง
ช่วยเหลือไง ช่วยเหลือ
มันจะตายอยู่แหละนี่มาช่วยกูด่วนๆเลย ตีเข้าตายแล้วมั้งกูแหละ
วะ บิน
กูไม่ใช่แท้งแบบที่พวกมึงเคยเจอนะ
<laughs> เพราะว่า
กูบวกหมดแหละ
ของจริง
ก็เจอได้พวกมึงมัน carry กระจอก
Wow.
เกือบตายเลย carry กระจอกแต่ mage มึงไม่ค่อยกระจอกเลย
ตายเรียบ จะไปได้ไงครับเนี่ย ทามี่ก็ไม่รู้ทามี่ตีอะไรแต่ทามี่ตีเข้าไปในป่า เอา เอา เอา
ขอบคุณค่ะ
ทุกเลน ทุกเลน
ทำได้มึงนี้เลือดกูคงปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงไปหมดเลย
โอ้โหผมมีทุกเลนมาตายนี่หมดเลย
โอ้ยกูหนหวยเวน
Enemy double kill.
มึงยิงฮายาเตะอยู่ดีๆมึงไปยิงอลิทำไมอะ flicker เข้าไปด้วยนะ น่ารักปะล่ะ
Onslaught.
บ้าบอ ไม่ใช่แพ้ใครพาเข้าต้องถามว่ามึงอะ
อ่า
flicker เข้าไปยิงอลิสทำไมทั้งๆที่ยิง
ฮะ ยิงอยู่ข้างนอกก็ได้
มัน ไอ้นี่อยู่อะไรนะ มันยิงไฮยาเตะอยู่ แล้วเสือก flicker เข้าไปยิงอลิสกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไม
ให้เตะก็รอดนี่ก็รอด
อืม รอด
Retreat. An ally has been defeated.
ไปเบิร์ด ด้านบนก็ได้เรา
An ally has been defeated. Keep an eye on the tower. Your team has destroyed a tower. Kratos has been defeated. Your tower has been destroyed.
คนไม่จริงเล คนจริงใครเขาก็ตีป้อมชิบหายละ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
อืม
สุดกว่าทีมกู
Bloodbath!
ทีมผมยังเถื่อนเลยครับ
บอกกู attack
Enemy has been defeated.
มึงวิ่งไปไหน attack เดี๋ยวกูตีหน้าแตกเลย กูละเหนื่อยใจเวลาเจอแท้งแบบนั้น
เดี๋ยว มึงก็เหนื่อยใจเวลาจะแทงมึงเป็นแทง
Your team has destroyed a tower.
คือเข้าใจว่าแท้งแบบกูที่แบบเข้าอ่ะกับ carry ที่สั่ง attack อ่ะแต่มึงวิ่งอ้อมไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> แล้วมึงจะ attack กูทำไม attack ชิปอ่ะ
You have defeated an enemy.
เสียงหัวแตกดังโบร เปลี่ยนกัน
ยิงป้อมเซ
คืนไว้
อืดไม่ได้
ออกไปจากตัวกู
มันฮุกกูวิ่งกลับอ่ะ
โอ้
เขาเรียกว่าอะไรวะดึงเหรอ
ตายหมดเลย ใช่เอาดาบตวัดกลับอะ
เออ กูจะถึงป้อมอยู่แล้วอ่ะ
คิวก็นำดีๆก็จะแพ้ซะแล้ว เอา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 
An ally has been
เอา
ฮะ
defeated. Your tower has been destroyed.
อะไร
สองหนึ่ง ไป
เมื่อกี้เกิดอะไร
อุตส่าห์เล่นแทงกันนะดูพวกมันไม่แทงกันแล้วเราอุตส่าห์เล่นแทงให้เราดูดิ
อืม
สิ่งที่เจออะ
An ally has been defeated.
โอ้โหกดโล่
Your tower has been destroyed.
เย็ดเค ชอบใจ
Enemy ultimate.
ทำไมมึงตีต่อจังวะ
Kratos has been defeated.
หิวอะ
Your tower has been destroyed.
แพ้แล้วเหรอ
อืม
แพ้รี่ยิงไม่เข้า แพ้แล้ว
แค่ตีมังกรอะเลือดยังไม่ลดเลยอะมังกรอะ คามี่ออกไปหาอะไรกินอีกแล้ว
ใครออกไปหาอะไรกิน
อ้าวพี่ได้ยินเสียงเปิดประตู
เปิดตู้เย็น
เฮ้ย นี่ไง
An enemy has been defeated.
เฮ้ยล็อกกูอยู่ในนี่แล้ว เอ็นแม่งเอ็นทางเดียวเลย
ไม่มีคีป
พี่รอจับ
ไม่ดันคีปอีกแล้วมึงเดินมายังไงของมึงเนี่ยฮะแวน
จบแล้ว
แล้วมึงเดินผ่านกันมายังไงวะ ไหนกูเอา dark ซะนี่
สาดตายสอง
อืม
เฮ้ย
จบนะ เอาใครเข้าไปอะ
Enemy onslaught. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ตายเรียบ
นาคอสจะตายค่ะมีอยู่ในป่า ระวังมันเข้าหลังนะ
Enemy double kill. Enemy triple kill.
กดเลิกอัดได้เลยไหม
เอ้ย
Shut down.
จริงๆแบบเราควรได้กลางแต่คือแบบ
มานานแล้ว
ไม่ดันคีปไปเฉย เดินไปแต่ไม่ดันคีปไป กลัวเขาว่าแพ้
เอาแวน
ไงเลอร์ก็ไม่เข้าเอ้ยอะไรนะเอเรน
Your team has destroyed a tower.
แวน
You have defeated an enemy.
เพื่อนเพื่อนสิแวนมึงนี่ถอยไป
An ally has been defeated.
โอเค
Ultimate.
อืม
You have defeated an
อืม
ดูกองหลังเราดิ
enemy.
<laughs>
อืม
Enemy bloodbath.
ไม่ใจเลยเนาะ
อืม ดูฝั่งโน้นดินะเลือดเหลือติดหนึ่ง
อืม
ใส่สุดอะตายก็ตาย
อย.สหรัฐ ออกเตือนประชาชนให้เลิกกินยาถ่ายพยาธิ
อืม
หลังเชื่อว่าบางคนเนี่ยเอาไปกินเพราะว่าบอกว่ามันกำจัดโควิดได้
อืม
An ally has been defeated.
ความเชื่อของเรามันแตกต่างกันนะเนาะ
ใช่ โมวี่คือว่าเขาน่าจะกินเหมือนแบบ เพื่อถ่ายเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
เขาน่าจะคิดว่าเป็น โควิดเป็นตัวหนอนอะไรเงี้ยเปล่าเข้าไปแบบเหมือนไวรัสอะ
อืม เหมือน feel ยาทงยาถ่ายอะไรด้วยแหละมั้ง
อืม
ก็เหมือนเวลาคนไทยเอามากินนะแบบ ยาถ่ายเอามาลดน้ำหนักเนี้ย
ใช่ใช่ โควิดไม่เอานะเยอะ
มีอยู่สองตัว
ไม่เพื่อนเราไม่มีทำมิตีไม่ได้เนี่ยตัวเนี้ยได้อันเนี้ยได้
สาม สี่ตัว
อันเนี้ยเอาได้ไม่เยอะ เอา เอามัน
Onslaught. Enemy dominating.
อืม แวนดิ
Shut down.
เอานาคอสไม่ตายเหรอกูจะตายแทนละ
ไม่ค่ะ
An ally has been defeated. Shut down. You have defeated an enemy.
ดูท่ากูน่าจะแย่
อืม น่า
อะไรอะไร
น่าจะเหี้ยแล้ว
อะไรอะไร <laughs>
เหมือนเราแบบ ใจกันอยู่สองคนอะ แล้วมันก็เลยแบบไปไม่รอดอะถามนี้
An enemy has been defeated.
โอ้เจ็บชิบหายโมวี่
อีกับอีกี้ละเสือกใจ
เอาไม่ ร่วมด้วยช่วยกัน
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Enemy has been defeated.
วอน
เราฝืนอะเราฝืนที่จะสู้แหวนมาสู้ดิ โอ้โหอย่าทำตัวกระจอกว่ะ ครับก็ไม่มี อ๋อ มันกลับอันนี้นะ ไม่มีคีฟนี่หว่า
ไม่ใช่ โอ้ยเจ๊เจ๊
ถ้าเรายันไฟนี้ได้อีกเราชนะเลย
Your team has destroyed a tower.
กูจำ
อืมโอ้โอ้
ตาย โอ้ยทำให้จะตายโอ้ยถอยหน่อย
Defeated. An ally has been defeated.
มาไหม มาไหมไม่มาว่ะ
เอาดาววะ ไหวไหมเนี่ย
ทำมี่เอาไหว แต่เพื่อนนะไม่ไหว บอกวิ่งไปบนกันเถอะ จะไปเอาเลยดาร์ก
เอานี่ดีกว่า
มึงยังไม่ตายอีกเหรอกูนึกมึงตายไปแล้วนะเมื่อกี้ที่กูทุบน่ะ
เอาดาร์กอยู่แล้วไม่น่ามาเอาแม่งเลย
<laughs> ทำไม่รู้ว่ามันตายแล้วทำไม่เลยเดินหนี
ยังไม่ตายโอ้โหตอนมึงทุบมันที่แรกอะเหมือนมึงไม่ได้ทุบมันเลยทามี่
ไอตอนแรกไม่มีมาดตอนแรกเดินไปตีเฉย
กูเห็นมึงยืนชาร์จอะตอนไหนอะ
ใช่ใช่ตอนแรก
แล้วมึงก็ทุบเลือดมันไม่ลดเลย
อันแรกอะคือ
ใจกูแป้วเลย
จบวิดักดักดักร้อนตีร้อนตีร้อนตี ร้อนตีร้อนตีร้อนตี
มันไปเอา dark แล้ว
กลางแม่งกลับมา
เดี๋ยวไปดูโลกววี่ก่อนแม่ง ยิงใจหมาอยู่ด้วย
แปะเจอปะ
Someone needs a good pounding.
บ้านก็ได้
กูเลยอยากจะเปิด
ไม่ไหวละหิวงานกระท้อนต้องมาละ จะหยิบนมมากินก็ใช่เรื่องดื่นๆเดี๋ยวอืด
กระท้อนนะ
อิ่ม คนละแนวจ้าคนละแนวอืดกับอิ่มมันต่างกันนะจ๊ะ แปะ
ไม่ต้องมาสั่งโอ้
แปะ
ว้าวกูต้องเดินไปไหนวะเนี่ย
มันเอาโอเมนมาล่อ
ไม่เอาแล้วนะ
มันเอาโอเมนมาล่อ
เจ็บ โอ้โหทัน
โอวินาคอสกำลังจะมาหา โอวิ
ล็อกบอวี่ล็อก
ดู damage กูดิ
โอ้ยรับเมจกระจอก
โอวิกลับบ้าน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โมวี่ได้ใช่ไหมทำไม่ดันเลยนะ
ดันไปเลย แต่มันก็กลับบ้านกันเหมือนกันนะ แวนไอ้เหี้ยกูตีคีบไม่เข้า
Your team has destroyed a tower.
เยอะวะ เยอะจังวะ
มึงทิ้งแทงเอาไว้จะขีบกองใหญ่ และฉันมานากำลังจะหมด
อะไรก็ได้โอเมนถ้ามึงล็อกกูแล้วเพื่อนมึงรุมกระทืบกูเคืองมาก สัตว์เอ้ยนั่นไง กูว่าแล้ว กูเคืองมาก
Your tower has been destroyed.
กระท้อน3ลูก ทำจะกินหมดเลยเหรอ3ลูกเลยนะเว้ย มึง ไหวจริงหรือ ต้องดูดฝุ่นแหละ
The Dark Slayer has been
โบวี่ทามีพี่เกลือหกใส่ผม
โอ้โห
The Great Dragon has been summoned.
กูต้องไปใครก่อนวะเนี่ย
กันแวนไว้ เป็น carry ตัวเดียว damage ตัวเดียวที่เรามีอยู่ ทามีกันล่างให้
อืมเสียดายว่ะ แวนไม่เดินกับกูเลย
คิดเหมือนกันเลยเอเลียน
เหนื่อยใจแล้วนะ เนี่ยแทนที่มันจะได้แล้วมันก็ไม่ได้เนี่ยเมดหลายรอบแล้วเมดมัน เขาหลังมาด้วยกันมึงไปเล่นคู่กัน
บอวี่จับเลย
มึงเดินตามไม่ทัน
I'm getting very, very angry.
บอวี่มันไปหานะ เร็ว
Enemy ultimate. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
แม่จะไม่จะแท้
Try me. I dare you.
ทำให้เหมือนแบบ ไปยืนแบบว้าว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 อยู่หน้าบ้านนั่นน่ะ
An enemy has been defeated. Enemy ultimate.
อือหือถามีข้างหลัง
Shut down.
แล้วมึงดูมัน ดูมันสองตัว
อืม รออะไรมึงให้กูรออะไรไหนพูดสิ เล่นจนมาแบบ23 นาทีไม่เคยเดินตามกูสักแอะ ทามี่อย่าตายนะ แล้วฉันลอยแรงมาไหม เจลลี่ต้องเข้า
ใช่ เดี๋ยวรี่อร่อย
เป็นนี่รูปหัวใจกายโยโย่
อร่อยนะ ต้องเอาไมค์ออกนิดนึงนะครับต้องตะโกนคุยนิดๆนะฮะเพราะว่า
ใช่
Experience true pain!
มีคนกินกระท้อน
อืม อืม
ทุบกระท้อนเหรอ
ฮะ ใครทุกคนครับ
อืม
Someone needs a good pounding.
หกเลยเถอะ
เอาละ
เฮ้ยหลัง
An ally has been defeated.
ไม่ยิงกันต่อวะ
แหวน
An ally has been defeated.
อื ม
โอ้ยซื้อเยลลี่มาผิด
An enemy has been defeated.
Shut down.
อ่าทิ้งแวนกูกันเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อืมอืมอืม
กูไม่รู้คิซิหรือแวนเลยใครเป็น carry
คิซี่เถื่อนดีนะ
อืมแวนมันไม่เข้าอ่ะ มาเข้าอีตอนที่แบบ ไม่ได้แล้วอ่ะ ส่วนเอเลนก็เข้าจังแล้วกูก็ตามเขาจังนะ ขอแค่มีคนเปิดกูพร้อมตามเสมอ
ทามี่เอาของแทงมาแล้วไง
The Abyssal Dragon Kratos has been defeated!
Experience true pain!
กูเลี้ยงอันดีให้คีซีเหรอ
อืม
แครี่
แรงหรือยัง
เวิร์ก
เมื่อกี้ทามี่ย้อนกลับไปเอาโอเมนเลยนะว่าคิซีอ่ะ
อืม
พอเห็นคิซีไงก็เลยเดินสวนโอเมนคืนไปเลย แรงชิบหาย
อืม
ดูเอเลนกูดิวิ่งมานี่แล้วดูแวนเนี่ย
อืม บอกเลย carry ตัวนี้กูที่สุด มานี่แวนอยู่เฉยๆมาตีนี่มึงอะ
โบวี่โบวี่มาจับก่อน
เอาอย่าง
ไม่ได้โบวี่
Has been defeated. Double kill.
อ้าว
An ally has
มึงนี่แช่แข็งบ่อยจังวะเฮ้ย
Triple kill.
แวนยิงฮะ กูจะบอกเลยว่าแวนยิงฟรีมากเลยนะมึงเดินไปให้มาสตาร์ทถึงที่เลย
วับ
An ally has been defeated.
แวน
ได้มารอด
Someone needs a good pounding.
โอ้ยตายแปดแล้วเนี่ย
แย่ ต้องซื้อไม้แล้วไม้หูฟังไม่ดีเลย ยินลำบาก
Fist of Fury!
โนวิอีกชิ้นนึงจะออกอะไรดีเนี่ย เดี๋ยวกูออกตายเกิดเดี๋ยวนะ
สโลไง โลที่ทามี่มีอ่ะ
เอาเพิ่งขายไปเมื่อกี้นะ
เอา
มาซื้อขวานแทนแล้วนะ
โรบิตีบ่อยอ่ะ โรบิการเวทขนาดนั้นเลย
โอ้โหสุด
หูแรงว่ะ เอาอยู่นานไม่ดีมันจะร่วง
เจ็บไอ้ห่าเอ้ย
เอาหลัง
กูก็เป็นแค่แท้งตัวหนึ่ง
ได้หมดดันบ้านเลย ชนะที
An enemy has been defeated. Double kill.
เอ้ยกูแทงให้ไม่ได้นะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตียังเสร็จเดี๋ยวบ้าบอ
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ เกินไป เพราะกระท้อนแท้ๆทำให้เราชนะ
ถ้าเกิดว่าแวนเข้ามันจบไปตั้งนานแล้วหลายรอบมากที่เรามีโอกาสที่จะดันขึ้น
เซฟไงแต่คิซซี่เล่นดี
ใช่ไม่คีซีไม่ใช่เมย์คีซีเป็น carry อีกตัวหนึ่ง
เล่นดี